ฝันประหลาดเลยอะ เฮ้ย ตื่นมาก็ปวดหัวเลยอะ ความฝันแบบนี้ จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นไหมนะ เฮ้ย ช่างมันเถอะ หวัดดีค่ะ พี่มิคุ มีอะไรเหรอคะ ค่ะ วันนี้จะขอลาหยุดเหรอคะ ได้ค่ะ ไม่เป็นไร มีอะไรบอกหนูได้นะคะ อืม อืม ค่ะ โชคดีนะคะ เฮ้ย เฮ้ย
นี่จะไปเดินเล่นไหมครับคุณพี่
โอเค จะไปเดี๋ยวนี้แหละ
เธอบอกว่าโอเคค่ะ
ไม่เป็นไรแน่นะ ที่เราอยู่กระทันหันแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ร้านหนูก็ขายดีเป็นน้ำเป็นทางแน่ๆ
งั้นเหรอ ก็ดีแล้วนะ จะได้วางแผนได้ถูก
นี่คือ การวางแผนของเธอเหรอ นี่รู้ไหม ตอนนี้ฉันไม่มีเวลามาดูแลนายทั้งวันนะจะบอกให้ ฟังนะ เธอต้องตั้งใจมากกว่านี้นะ Mikuo
ยังมีเวลาอีกห้าเดือนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ฉันพูดแบบนั้น แต่อนาคตมักมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อาจจะเป็นสามเดือน ห้าวัน หรือไม่ก็วันนี้ก็ตาม เพราะฉะนั้น เธอต้องทำเดี๋ยวนี้เลย Mikuo
ฮ่า หืม เมื่อกี้ว่าไงนะครับ
โธ่ น่าขายหน้าที่สุดเลย
เอาล่ะ ไหนมาดูซิ แบ็คล็อกชูเตอร์
เรียกฉันเหรอ หวังว่าที่เรียกมาคงจะสำคัญนะ
ก็นะ มีเธอคนเดียวเท่านั้นล่ะ ที่ดีต่อฉันนะ บีจัง
เออเออจะเรียกฉันยังไงก็ช่าง แต่ว่ามีอะไรเหรอ
อยากรู้ว่าในคทาฉันมีตัวอะไรอยู่บ้างนะ
อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง จะลองไปดูไหมล่ะ
อะ จะให้ฉันเป็นโลกของเธอเหรอ
ได้สิ ถ้าเธอต้องการที่จะไป ในโลกของฉัน มักเป็นที่ที่มีอสูรนักฆ่านักต่อสู้จำนวนมากอยู่ในนั้น เป็นโลกต่างมิติที่ท่านดอนสร้างขึ้นมาเอง
สร้างเพื่ออะไรเหรอ
เห็นท่านดอนบอกว่าจะเป็นการรวมตัว เป็นเหมือนกับสถานีรถไฟที่จะไปอีกโลกหนึ่งได้ สามารถเดินทางไปโลกไหนก็ได้ แต่ในตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว ทั้งตัวยักษ์ตัวประหลาดต่างๆนะ ถ้าเกิดว่าเธอใช้เวลาเดินทางไปอยู่ในโลกใบนั้นหนึ่งวัน ในโลกใบนั้นจะเท่ากับหนึ่งนาทีในโลกใบนี้ ตกลงจะไปไหม
อืม ตกลง
งั้นก็จับตรงตราได้เลย ถ้าเธอพร้อม
อืม อ้า
ขอให้โชคดีนะ หวังว่าพวกนั้นคงจะใจดีกับเธอนะ อืม เราไม่ได้ออกมาแบบนี้นานเท่าไหร่แล้วนะ คิดถึงจังเลยอะ
Kaiko พวกบ้าเข้าไปแล้วนะ กินข้าวกัน บอกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นะ หืม แล้วของ Kaiko นี่
อย่าแม้แต่จะคิดเชียวนะ
ทำไมกันเหรอ เออ
บอกแล้วไง อย่าแตะ เพราะว่าเธอกำลังเดินทางอยู่ในนั้น
ทำไม Kaiko ต้องเข้าไปในนั้นด้วย
เจ้าตัวเขาบอกเองล่ะว่าอยากเข้าไปดู หวังว่าพวกนั้น ได้เวลาแล้วล่ะ
เออ Kaiko เป็นอะไรไหม
งั้นฝากเธอดูแลด้วยนะ
Kaiko เดี๋ยว เป็นไรไหม
Mikuo เหรอ
เออใช่
นี่นี่รู้เปล่าฉันเจอคนในตำนานด้วยนะ
อ๋อ หวังว่าพวกมันคงไม่ทำร้ายเธอนะ
ไม่หรอกพวกเขาใจดีมากเลยถึงจะเป็นพวกที่ชอบใช้กำลังในการต่อสู้ก็เถอะนะแต่ก็ใจดีมาก
เออเออ แล้วนี่จะปล่อยฉันยัง
อ่ะ
เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ฉันก็ดีใจแล้วล่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวฉันไปเตรียมกับข้าวก่อนนะ
เดี๋ยวตามลงไปนะ
โอเคนะ แล้วเจอกันข้างล่างนะ
เธอเป็นห่วงฉันด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อิตาบ้า
เฮ้ย พวกนี้ ถ้าจะไปเลวร้ายไปกันใหญ่แล้ว ชิ บ้าชะมัดเลย เป็นเพราะนายคนเดียว
รู้ได้ไงว่าเป็นฉัน
มีคนเดียวเท่านั้นแหละที่ทำแบบนี้
งั้นเหรอเหรอ ถ้านายตายเมื่อไหร่ก็มารับรางวัลแล้วกันนะ
จะตาย หรือไม่ตายก็ตาม ยังไงฉันก็จะไม่รับรางวัลนาย
ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ปล่อยฉันสิเวนเอ้ย
รู้อะไรไหม ว่าฉันเป็นใครน่ะ
ปล่อยฉันไปเถอะฉันอยากกลับบ้าน
เรากำลังจะตาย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 
เงียบที่เธอ
ตายแน่เลย เรากำลังจะตาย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 
เดี๋ยวต่อยหัวคว่ำหรอก
ต่อยมาสิยังไงอ่ะก็ต้องตายอยู่แล้วล่ะ
ไม่มีทางหนีแล้วเหรอเนี่ย
มันต้องมีสักทางเลยนะ ใช่ไหม
แล้วฉันจะตรัสรู้ไหมล่ะ
ไม่ไหวหรอกยังไงเราก็ต้องตายอยู่แล้วล่ะ
ทำไม Sana มั่นใจแบบนั้นล่ะ โอ้ย ใครก็ได้บอกหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
แกจะต้องเป็นอาหารหลักไง
ไม่จริงใช่ไหม
ว่าไงนะ
ไม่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 
พวกนายคงน่าอร่อยแน่ๆเลย
ขอร้องละอย่าทำแบบนี้เลย
ไม่ฆ่าแล้วกัน กินดีกว่าน่าอร่อยกว่าตั้งเยอะ
ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทางตายแน่ตายแน่
เป็นไงบ้าง ไปจัดการมันให้ราบคาบ
คนโดนลักพาตัวไปใน Vocalab เหรอ
ใช่ มันบุกเข้ามาโดยลักพาตัว Knight รุ่นเยาว์วัยไปด้วย
มันบุกมาแบบสายฟ้าแลบเลยล่ะ
แล้วทำไมไม่ปกป้องเขาล่ะคะ ที่นี่ Vocalab ไม่ใช่เหรอ
ฉันพยายามสุดฝีมือแล้วนะ มันทำลายไปเกือบครึ่งของ Vocalab แล้ว
ไม่ต้องห่วงฮะ พวกเขายังไม่ตาย
จริงเหรอ
อย่าพูดโกหกนะ
ฮะ ผมสัญญาด้วยเกียรติลูกหมาป่าเลยฮะ
เย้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 
ขอให้เป็นจริงแล้วกันนะ
โกหกเปล่านี่
ไม่เชื่อเหรอฮะ นี่คือการสัญญาของผม ลูกผู้ชายพูดแล้วจะไม่คืนคำ
<laughs>
ขำอะไรเหรอ
เปล่าหรอกค่ะ แค่ขำเรื่องผู้ใหญ่ผมขาวมีความมั่นใจน้อยกว่าเด็กหูหมาป่าอีกนะเนี่ย
ก็ได้ เชื่อก็ได้ โอ เอฟ อี รหัส หนึ่งศูนย์ เปิดฉายได้ นี่คือภาพของผู้ที่โดนลักพาตัวไป คนนี้ชื่อว่า Regel เป็นนักวิทยาศาสตร์ของ Vocalab ความฉลาดของเขามากกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ หนึ่งพัน เครื่อง ส่วนคนนี้ Sana เป็น Knight ที่มีความสามารถรับรู้อนาคตล่วงหน้าใน สิบ นาที แต่เป็นคนที่เก็บตัวมาก คนนี้ชื่อ Kip เป็น Knight รุ่นเยาว์ที่อายุน้อยที่สุด มีความสามารถแฮกและสะกดจิตตามคำสั่งได้ แต่เป็นคนที่คิดเรื่องลบๆไปนิดนึง คนสุดท้าย Takeda หัวหน้าคลังอาวุธของพวกเราใน Vocalab มีความสามารถในการชำนาญอาวุธทุกชนิด แต่ไม่มีความเป็นผู้นำในตัวเลย
อืมอืม
ว่า โอเค โอนข้อมูลมาเลยกูมิ
เธอว่ายังไงเหรอคะ
เธอว่าเจอนายสองคนกำลังเดินเล่นอยู่ในเมืองนะ เลยเรียกมาสอบสวน
เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้บอกว่าสองคนเหรอคะ
อืม ถ้างั้นจะเปิดฉายให้ดูแล้วกัน
อุ๊ย
นี่ มันไม่ใช่พวกเขาใช่ไหม
มันหนักกว่าเก่าอีกนะเนี่ย
ทำไมต้องพาพวกเรามาด้วยล่ะ
นั่นนะ ใจเย็นๆหน่อย เขาบอกว่ามีเรื่องจะบอกเรานะ
หา
ฮะ อะอะไรอีกเล่า
โอเคใจเย็นก่อนก็ได้
หา นี่เธอปกติหรือเปล่าเนี่ย
ปกติดีทุกอย่าง
ไม่อะมันไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ เธอต้องแบบว่าโวยวายแล้วก็โกรธไปโน่นไปนี่ ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่ง เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย ต้องจับตาดูซะแล้วล่ะ
นี่ทำอะไรของเธอเนี่ย
หืม ก็จับตามองไง
นี่ถ้าจับตามองแบบนี้ จุ๊บเลยมะ โอ๊ย
แย่แล้วสิ เผลอไปอะ
โอ๊ย
โอเค ฉันขอถามคำถามเดียวนะ เธอเห็นผู้ชายใส่ชุดสีดำผ้าพันคอสีแดง
นี่นี่
ที่โดนผู้ชายใส่ชุดฮู้ดแทงตายในฝันบ้างไหมล่ะ
ทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อ ค่ะ เคยฝันอยู่
แล้วเธอล่ะ เคยฝันแบบนี้บ้างไหม
ไม่ ไม่มีครับ
หืม
โอเค หมดคำถามแล้ว เท่านี้สองคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Vocaloid ของเราแล้ว
งั้นถามคำถามฉันบ้างสิ
เธอน่ะเป็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไม ไม่ถามคำถามแบบนี้บ้างล่ะ
เนี่ยเล่น
มีแต่การทดลอง
อะไรเหรอ
แบบโหดๆร้ายๆ
เปล่า ไม่มีอะไร
เตะตายฉันหมดเลยไป
ลินดีใจด้วยนะที่ได้อยู่กับเราน่ะ
ฉันยังไงก็ได้ ขอให้ไม่โดนจัดการนะ
รู้สึกเศร้าใจนิด ๆ นะ ที่ยังเด็กอยู่อะ
โธ่ หนูโตแล้วนะคะ
เฮ้จริงเหรอ
อุ๊ยนี่แน่
ว้าตาฉัน
จริงค่ะ
ลืมจ่ายค่าไฟอีกแล้วนะไงเนี่ย
หืม
ศัตรูเหรอ Miku
อืม
รหัสเหลือง รหัสเหลือง มีผู้บุกรุกมาที่วคาเอะ ฮะ อะไรเนี่ย ทำไมจู่ๆก็มืดล่ะ
เจ้าตัวแสบนั่นไปไหนแล้วนี่
พวกพี่เป็นอะไรกันคะเนี่ย